มากินวิตาดีนะคะ เปิดร้านขายของค่ะ อันนี้คือซื้อมากินเอง มันกินดีก็เลยซื้อค่ะ ถ้ากินไม่ดีเราก็จะไม่ซื้อเยอะแบบนี้นะคะ เพราะว่าไม่ต้องสต็อกนะคะ ไม่ต้องสต็อกสินค้า นี่วิตาดีเออไม่ใช่วิตาดีโปรเจนพลัสค่ะ ช่วยเรื่องบำรุงผมผิวเล็บกระดูกฟัน ผมพี่สโนว์เห็นไหมเนี่ย ตรงนี้ขึ้นเต็มเลยเนี่ยไรผมเนี่ย ขึ้นแล้วก็ตรงนี้จะมีขึ้นอยู่หน่อยนึง แล้วก็ ผมอ่ะมันเงาดี กระดูกกระดูกลั่นที่มันลั่นก๊อบแก๊บอะค่ะ มันเบาขึ้นนะคะ แล้วก็หายปวดเมื่อย ปกติขับรถนานๆอย่างเงี้ย ขับรถไปสี่มุมเมืองอะพอไปถึงแล้วจะปวดเมื่อยมาก ปวดเมื่อยลงรถแล้วคือแบบไม่อยากลงเลยอะใครที่แบบนั่งรถนานๆหรือขับรถนานๆจะรู้เลยนะว่าเวลาขับรถนานๆแล้วอาการปวดเมื่อยอะพอถึงที่จอดถึงที่หมายไม่อยากลงเลย เมื่อยมันเมื่อยมันล้าบอกไม่ถูก แต่พอกินอันนี้ไปประมาณเกือบสองเกือบสองกล่องอะค่ะ ดีขึ้น ไม่ปวดไม่เมื่อยพอไปเดินนานๆใช่ไหมไปเดินเป็นชั่วโมงอย่างเงี้ยไม่ปวดเลยไม่ปวดแข้งปวดขา ก็เหมือนตอนสมัยสาวๆแล้วค่ะ